โยโยโยบ่าย 3ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับก็ย้ำว่าคอนเซปต์เราคือวิเคราะห์ทุกวันนะครับดังนั้นถ้าอยากจะสนับสนุนเราก็เพียงแค่แอดไลน์เข้ามาครับที่ @VIPKLN นะครับคุณจะได้สิทธิแบบ VIP ด้วยนะครับตามด้านล่างเลยนะครับ @VIPKLN บางคนดูมาเป็นปีแล้วนะครับยังไงก็แอดมากำลังใจกันด้วยก็แล้วกันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่คู่ดึกของฟุตบอลยูโรนะครับเวลา 02:00 ตรงครับในกลุ่ม A นัดที่2นะครับอิตาลีจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมนี้เล่นที่กรุงโรมเหมือนเดิมนะครับถ้าว่าอิตาลีเป็นเจ้าถิ่นอิตาลีเนี่ยมี3แต้มนะครับจากการถล่มตุรกีในนัดเปิดสนามมา 3-0 นะครับโรเบโตมันชินีเนี่ยคืนวันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานแบ็คขวาตัวจริงนะครับก็คืออเล็กซานเดอร์ฟลอเรนซีที่เจ็บแต่ก็น่าจะส่งโจวานนี่ดิลอเรนโซนะครับแบ็คขวาจากนาโปลีลงเล่นแทนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยการจัดทัพจะเหมือนเดิมครับในระบบ 4-3-3 นะครับเกมรับก็เป็นคู่หูเก่าๆเลยครับเคียรินี่เล่นกับโบนุชชีมิดฟิลด์3คนเนี่ยโลคาเตลลี่บาเลล่านะครับจอร์จินโญ่เหมือนเดิมครับแล้วก็3ตัวบนครับไม่น่าจะเปลี่ยนครับโดมินิเก้เบราดีลอเรนโซอินซินเย่หน้าเป้าเป็นชิโร่อิมโมบิเล่เหมือนเดิมฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยออกสตาร์ทด้วยการเสมอเวลส์มา 1-1 นะครับเก็บมา1คะแนนวลาดิเมียร์เพตโควิชน่าจะจัดตัวหลักเหมือนเดิมนะครับประตูอย่างยันซอมเมอร์เกมรับฟาเบียนชาครับตรงกลางมีกรานิตชาก้าเดนิสซากาเรียแล้วก็แนวรุกนะครับนำโดยเซดันชากิรีฮาริสเซเฟโรวิชแล้วก็บริวเอมโบโลนะครับผลสุดท้ายที่เจอกันก็คือฟุตบอลยูโร 2000 รอบคัดเลือกครับปรากฏว่าอิตาลีเปิดบ้านชนะ 2-0 สวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านเสมอ 0-0 นะครับถ้านับในยูโรแต่ถ้าเอาผลสุดท้ายจริงๆที่เจอกันคือเกมอุ่นเครื่องปี 2010 นะครับเสมอกัน 1-1 ครับแน่นอนก่อนเกมอิตาลีถูกยกให้เหนือกว่าคือถ้าได้ดูฟอร์มอิตาลีเล่นในเกมนัดเปิดสนามเนี่ยไม่น่าแปลกใจนะครับถูกยกให้เป็นเต็งอันดับต้นๆไปเลยครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็ไม่ได้มองอิตาลีชุดนี้ครับแต่พอฟอร์มในเกมที่ถล่มตุรกีนี่แม่ขึ้นมาเป็นเต็ง2เต็ง3เลยนะครับในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ปัญหาคือการจบสกอร์ครับเกมกับเวลส์นี่ใช้โอกาสเปลืองมากนะครับพวกเซเฟโรวิชนี่แม่กว่าจะจบสกอร์ได้เนี่ยเอาตรงว่าผมว่าไม่น่าจะผ่านเกมรับอิตาลีด้วยซ้ำไปครับแถมอิตาลีชุดนี้เล่นได้ไหลลื่นนะครับจะเป็นอิตาลีครับที่ชนะอีกหนึ่งเกมเพื่อเข้ารอบไปเลยนะครับจะเปิดบ้านที่โอลิมปิกสเตเดียมในกรุงโรมนะครับเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ได้ในคืนวันนี้แน่3แต้มครับอยู่ที่ว่าอาจจะยิง 1-0 หรือว่ามากกว่านั้นครับแต่ว่า 1-0 ก็เฮแล้วเชียร์อิตาลีเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เตรียมตัวให้พร้อม SCC 777 เล่นใหญ่ แจกหนัก กับโปร 11 11 ศึกฟุตบอลยูโร 2021 ทายแชมป์ถูกลุ้นรับบิ๊กโบนัส รถยนต์ All New MG3 Hatchback มูลค่า 594,000 บาท iPhone 12 Pro Max ทองคำ และรางวัลอื่น ๆ อีกเพียบ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่เจ้าหน้าที่เลย SCC 777 เว็บอันดับหนึ่งเรื่องกีฬา